หลวงปู่ทองสุขแห่งวัดโรงเข้
ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองขอพร หลวงพ่อสุขศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่เปลี่ยน และหลวงปู่ทองสุขศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดโรงเข้ ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ 2569 วันที่ 30 มกราคม ชมวันเพ็ญเฮอริเทจภาพยนตร์ วันที่ 31 มกราคม มหกรรมเครื่องเสียงติดรถยนต์ งานแข่งและงานโชว์ พบดีเจเอกราชบุรี และยิ้มแย้มก๊อปปี้โชว์ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ภาคเช้า ร่วมกิจกรรมวิ่งสร้างบุญซีซั่น 3 วิ่งได้บุญครบจบในที่เดียว กลางคืนพบกับคอนเสิร์ตวงปากองเพชรบุรี วันที่ 2 กุมภาพันธ์ งานทำบุญบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน พระครูปัญญาสาครธรรม หรือหลวงปู่ทองสุขศักดิ์สิทธิ์ปีที่ 33 ชมการประกวดร้องเพลงและพบกับคอนเสิร์ตวงมิตรภาพเพชรบุรี วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ชมการประกวดร้องเพลงแล้วพบกับคอนเสิร์ตวงแดดเดี่ยวเพชรบุรี วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ชมการประกวดร้องเพลงแล้วพบกับคอนเสิร์ตวงไม้สุ่งเพชรบุรี วันที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลา 18 นาฬิกา เชิญร่วมเข้าพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่ ปิดท้ายงานกับลิเกศรรามน้ำเพชร มหรสพยิ่งใหญ่ชมฟรีทุกคืน จองร้านค้า 25 มกราคม 2569 โทร คุณยงยุทธ 098-694-2159 คุณดอกรัก 081-299-7047 คุณฟ้า 061-921-9264 สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณสมบัติ 087-410-8052 พระครูจันทสุวรรณสาคร เจ้าคณะอำเภอบ้านแพ้ว เจ้าอาวาสวัดโรงเข้ และคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดงาน
ที่ฤทธิ์ยาวนานเรียง